สวัสดีทุกคน vlog นี้เราอยู่กันที่วัดไผ่โรงวัว วัดที่เต็มไปด้วยความสวยงามทางพระพุทธศาสนา สถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและเรียนรู้ธรรม ใจกลางอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี จริงๆแล้วที่วัดแห่งนี้มีจุดไฮไลท์เยอะมากๆ แต่ด้วยพื้นที่วัดที่กว้างใหญ่มากๆ การที่เราจะเดินชม เดินทำบุญได้ครบทุกจุดก็ค่อนข้างยาก วันนี้คุณหมอจึงขอคัด 5 ไฮไลท์ที่ใครมาวัดไผ่โรงวัวต้องห้ามพลาดมาฝากกัน มาถึงวัดไผ่โรงวัว จุดแรกที่ต้องมาสักการะนั้นก็คือ หลวงพ่อขอมอดีตเจ้าอาวาสนักพัฒนา ผู้ที่สร้างวัดไผ่โรงวัวให้เจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้ ด้านหลังของเราก็คือสมเด็จพระโคดม เริ่มสร้างตั้งแต่ปี 2500 หลวงพ่อขอมท่านได้ริเริ่มสร้างพระพุทธรูปปางมารวิชัย ปางนั่งขัดสมาธิหล่อด้วยทองสำริดซึ่งตอนที่สร้างสมเด็จพระโคดม คือองค์พระที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยขณะนั้น ใช้ทองสำริดหนักถึง 50 ตัน ใช้เวลาหล่อนานถึง 12 ปี หลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จมาสวมพระเกศด้วยพระองค์เอง และเหตุการณ์นี้จึงเป็นที่มาที่ทำให้วัดไผ่โรงวัวเจริญรุ่งเรืองจนถึงทุกวันนี้ ด้านหลังเป็นองค์พระที่เป็นสีขาวตั้งเด่นอยู่ใจกลางวัด นั่นก็คือสมเด็จพระกะกุสันโธปางมารวิชัย สูง 58 เมตร หน้าตักกว้าง 40 เมตร ชื่อกะกุสันโธก็คือชื่อของพระพุทธเจ้าองค์แรกในภัทรกัปนั่นเอง จุดต่อไปจุดนี้ไม่พามาไม่ได้ ถือเป็นไฮไลท์สำคัญอีกจุดหนึ่งของวัด เป็นจุดที่ทำให้คนส่วนใหญ่รู้จักวัดไผ่โรงวัว นั่นก็คือโซนนรกภูมิ เป็นการจำลองนรก ไม่ว่าจะเป็นต้นงิ้วคนทำไม่ดีจะโดนหอกแทง มีสุนัขดำคอยไล่กัดข้างบน มีอีกาปากเหล็กคอยจิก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 จนกว่าจะหมดกรรม บทลงโทษนี้สำหรับผู้หญิงที่เป็นชู้กับสามีชาวบ้าน และชายที่เป็นชู้กับหญิงที่มีสามีแล้ว กระทะทองแดง กระทะใบใหญ่มากที่กำลังต้มคนให้ทนทุกข์ทรมาน ถ้าจะหนีออกมาก็จะถูกหอกแทง จนกว่าจะหมดกรรม คนที่ดื่มเหล้าสุรา ผิดศีลข้อนี้ตายไปก็ต้องมาอยู่ในกระทะทองแดง ที่แห่งนี้จึงเป็นเหมือนกับสถานที่ศึกษาเรียนรู้ของเด็กๆไปในตัวอีกด้วย และไฮไลท์สุดท้ายนั่นก็คือตลาดวัดไผ่ เป็นตลาดที่ใหญ่มากมากมากมีร้านค้ากว่า 300 ร้าน จำหน่ายอาหารของเกษตร อุปกรณ์ที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน รวมถึงปลาต่างๆ มาสุพรรณบุรีขาดไม่ได้เลยก็คือปลาเค็ม ปลาสลิดที่นี่มีขายเยอะมากๆ เดี๋ยวเราไปเดินช็อปกัน ไม้เบสบอลหรือสากกระเบือนี่แหละ รู้นี่ไงมีดเนี่ย ปลาส้ม ปลาร้า
ร้านนี้อร่อยค่ะ
และนอกจากไฮไลท์ที่พามาชมแล้ว ยังมีจุดอื่น ๆ ที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นปราสาทสามฤดู เมืองสวรรค์ วิหารร้อยยอดนิโคธารามพุทธวิหาร มีเจดีย์ร้อยยอด อุโบสถร้อยยอด และอีกหลาย ๆ จุดเลย สำหรับใครที่ชอบให้ทูลกระหม่อมพาเที่ยว พามาทำบุญแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage TO BE NUMBER ONE CHANNEL จะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆ แล้วเราพบกันใหม่ vlog หน้าสำหรับ vlog นี้อนุโมทนาสาธุทุกคน